ลูกจ้างส่งไฟล์เอกสารที่เป็น เอกสารสำคัญขององค์กรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอกสารที่เป็นกลยุทธ์ขององค์กร ซึ่งผู้บริหารระดับสูงอนุมัติมาแล้ว เข้าอีเมลส่วนตัว นายจ้างจับได้ จึงเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย แบบนี้นายจ้างทำได้ไหม เอกสารสำคัญขององค์กรที่เป็นพวกกลยุทธ์ ที่เป็นพวกนโยบายการดำเนินงานขององค์กรนะครับ ที่เป็นแผนการจัดการความเสี่ยงเรื่องสำคัญที่ผู้บริหารระดับสูงอนุมัติมา หรือบอร์ดขององค์กรอนุมัติมาแบบเนี้ย ถือว่าเป็นเรื่องที่พนักงานน้อยใหญ่ทั้งหลายเนี่ย จะต้องเก็บเป็นความลับ ไม่เอาไปเผยแพร่ ไม่เอาไปส่งต่อ หรือแม้แต่ส่งเข้าอีเมลส่วนตัวของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะ เพราะถือว่าเราต้องช่วยๆกันดูแลพวกความลับ โดยเฉพาะถ้าเราดูแล้วอันไหนอาจจะเป็นความลับ ที่ เกี่ยวกับทางการค้าหรือเป็นความลับที่อาจจะส่งผลต่อขีดความสามารถในการแข่งขันขององค์กรอย่างเงี้ย จำเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะถ้าหลุดในอยู่ไปอยู่ในมือของคู่แข่งเนี่ยเรื่องยาวเลยนะฮะ ดังนั้นองค์กรหลายๆแห่งก็จะมีพวกข้อตกลงเรื่องการรักษาความลับ ก็จะมีเรื่องข้อสัญญาที่พูดถึงเรื่องต่างๆแบบนี้ไว้ แล้วก็มักจะกำหนดให้การกระทำความผิดนะครับที่เป็นการนำเอกสารสำคัญ เอกสารที่เป็นความลับทางการค้าของนายจ้างเนี่ยออกไปเผยแพร่หรือแม้แต่กระทำในทางที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันจึงเป็นความผิดทางวินัย ร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงก็สุดแท้แต่องค์กรจะกำหนดไว้ จากประสบการณ์นะครับส่วนมากก็จะกำหนดไว้เป็นโทษวินัยร้ายแรงนะครับ อย่างที่บอกไปมันกระทบกับบริษัทเยอะมากเลยนะครับ มาดูตัวอย่างคำพิพากษาฎีกากันเรื่องหนึ่งครับคือคำพิพากษาฎีกาที่ 7189/2562 มีหลักอยู่ว่า ในการทำงานโจทก์คือลูกจ้างเนี่ย กับจำเลยคือนายจ้างเนี่ย มีข้อตกลง ในการรักษาความลับ และ พันธกรณีอื่นๆโดยโจทก์ยินยอม ที่จะป้องกันรักษาความลับของข้อมูลและสารสนเทศของจำเลย อันแสดงให้เห็นว่า จำเลยให้ความสำคัญต่อการป้องกันและรักษาความลับที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการของจำเลย การที่โจทก์นำข้อมูลเอกสารและสารสนเทศที่เป็นความลับซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับกิจการ และการบริหารจัดการองค์กรของจำเลย เพื่อรับรองมาตรฐานการฝึกอบรมและการประเมินของจำเลยส่งเข้าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ส่วนตัวของโจทก์ ทำให้ง่ายต่อการส่งข้อมูลดังกล่าวต่อไปหรือนำข้อมูลออกไปโดยจำเลยอาจจะไม่อาจติดตามได้ นะครับ การกระทำของโจทก์ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยความไม่สุจริต และเป็นการนำความลับของจำเลยไปเปิดเผยโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นการจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย และถือเป็นการกระทำผิดวินัยตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานข้อ 33.4 และ 33.5 ซึ่งเป็นกรณีร้ายแรง จำเลยเลิกจ้างโจทก์ โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา 119 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 4 ได้เลยครับ แล้วก็ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 583 และกรณีนี้ไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงานมาตรา 49 ครับ ศาลก็ อ้างอิงมา ครบถ้วนรัดกุมเลย กับกรณีที่ยกตัวอย่างมาเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านจะได้คำตอบแล้วว่า ลูกจ้างถ้าส่งไฟล์เอกสารกลยุทธ์ขององค์กร ที่ผู้บริหารระดับสูงอนุมัติซึ่งเป็นเอกสารสำคัญมากอย่างที่ผมบอกไป ทั้งที่ลูกจ้างก็ทราบ และยินยอมที่จะป้องกันรักษาความลับ ของข้อมูลสารสนเทศของนายจ้าง ส่งไปเข้าอีเมลส่วนตัวแบบเนี้ย ถ้าเกิดสมมติว่ามันหลุดรั่วไหลไปที่ไหนเนี่ย ยากที่ลูกจ้างจะติดตามได้ หรือยากนายจ้างที่จะติดตามได้ เช่นเดียวกันครับ แบบเนี้ย คำพิพากษาฎีกาบอกเลยว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่สุจริตครับ เป็นการนำความลับของจำเลย คือนายจ้างเนี่ยไปเปิดเผยโดยไม่รับอนุญาต แม้จะยังไม่ได้เผยแพร่ไปยังบุคคลที่3ก็ตามนะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์เองนะ เป็นการจงใจทำให้ได้ นายจ้างได้รับความเสียหายแล้วครับ นายจ้างจึงเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย และก็ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้า งั้นก็แปลว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงนะครับ เรื่องที่เราได้เรียนรู้จากคำพิพากษาฎีกาเนี่ยที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือการทำผิดตามความในมาตรา 583 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งอันนี้ครับ เป็นกฎหมายข้อที่นายจ้างสามารถจะยกมาปรับใช้เพื่อเลิกจ้างได้ และ HR ก็ต้องรู้เรื่องนี้ให้ดีครับ มาตรา 583 มีความบัญญัติแบบนี้ครับ ถ้าลูกจ้างจงใจขัดคำสั่งของนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมายก็ดี หรือละเลยไม่นำพาต่อคำสั่งเช่นว่านั้นเป็นอาจินก็ดี ละทิ้งการงานไปเสียก็ดี กระทำความผิดอย่างร้ายแรงก็ดี หรือทำประการอื่นอันไม่สมแก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ลุล่วงไปโดยสุจริต และโดยถูกต้องก็ดี ท่านว่า นายจ้างจะไล่ออกโดยมิพักต้องบอกกล่าวล่วงหน้าหรือให้สินไหมทดแทนก็ได้นะครับ จากที่ว่าไปเนี่ย มีโจทย์ที่ HR คงต้องค้นหาและทำความเข้าใจให้ดีครับว่า กรณีใดบ้างครับ ที่ถือว่าลูกจ้างจงใจขัดคำสั่งของนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมาย ก็จะเข้าข่ายมาตรานี้ นะครับ นายจ้างก็ว่ากันไปได้เลย กรณีใดบ้างครับที่ถือว่าลูกจ้างละเลยไม่นำพาต่อคำสั่งนั้นเป็นอาจิน งั้นแปลว่าคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมายนะ ลูกจ้างถ้าไม่จงใจ ลูกจ้างก็ต้องละเลย เป็นอาจิน จงใจเนี่ย ถ้าดูตามความแบบนี้ไม่ได้บอกว่าจงใจเป็นอาจินนะครับมันก็ตีความได้ว่า ถ้าจงใจพิสูจน์ได้ชัดนะครับเห็นเจตนาเลยว่าจงใจเนี่ย ผมว่าจัดการได้เลย แต่ถ้ามันไม่ถึงขนาดจงใจอ่ะ คือไม่แคร์ไม่สน ละเลยไม่นำพา ต่อคำสั่งนั้นอ่ะ คือไม่ได้จงใจขัดนะ ไม่ได้ขัดคำสั่งนะแต่ก็ไม่ได้กระตือรือร้นไม่ได้ขวนขวายที่จะทำนะครับ ถ้าเป็นอาจินนะ กรณีใดบ้างครับที่เข้าข่ายแบบเนี้ย HR ไปค้นหามาหรือศึกษาให้ดีครับ กรณีใดบ้างครับที่ถือว่าลูกจ้างละทิ้งหน้าที่การงานไปเสีย มีคำว่า ละทิ้ง หน้าที่การงานมีคำว่าไปเสียนะครับมีกรณีไหนบ้างครับที่เข้าข่ายแบบเนี้ย กรณีใดบ้างครับที่ลูกจ้างกระทำความผิดอย่างร้ายแรง และกรณีใดบ้างครับที่ถือว่าลูกจ้างกระทำประการอื่นอันไม่สมแก่การปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ลุล่วงไปโดยถูกต้องและสุจริต อันนี้ต้องไปเปิดดูกฎหมายครับ แต่เดี๋ยวจะหามาคุยให้ฟัง นะครับว่ามีเคสใดบ้างกรณีใดบ้าง นะครับที่ เราสามารถ ที่จะปรับเข้ากับ กฎหมายมาตรา 583 คือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 583 นี้ได้นะครับ อีกเรื่องนึงก่อนที่จะจบ ผมคิดว่ามันมีข้อหนึ่งนะที่ควรจะเอาไปปรับเขียนในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหรือจะไปเขียนไว้ในสัญญาจ้างก็ได้นะครับจากที่เราเรียนรู้จากเคสนี้ก็คือ ข้อความที่ระบุประมาณว่านะครับ ห้ามไม่ให้ลูกจ้างนำเอกสาร ข้อมูลหรือสิ่งอื่นใดอันเป็นความลับของนายจ้างไปเปิดเผยโดยไม่รับอนุญาตหรือกระทำการอื่นอันมิชอบ ที่อาจส่งผลให้ความลับของนายจ้างมีการเปิดเผยไปโดยไม่รับอนุญาต เขียนไว้ประมาณนี้ครับ แต่เชื่อว่าองค์กรต่างๆก็เขียนไว้อยู่แล้วล่ะนะครับ เผลอๆหลายๆองค์กรก็จะทำรัดกุมกว่านี้โดยการ ให้ลูกจ้างทำ NDA นะครับหรือข้อตกลง รักษาความลับนะครับ Non-Disclosure Agreement นะครับ ผมว่าก็ดีนะรัดกุมดี อย่าลืมติดตาม รอบรู้กฎหมายสไตล์นักบริหารนะครับในตอนถัดๆไปซึ่งผมจะทยอยเอาเรื่องที่บอกว่ากรณีใดบ้างที่จงใจขัดคำสั่งนายจ้างละเลยไม่นำพาละทิ้งการงานกระทำความผิดอย่างร้ายแรงกระทำการอื่นที่ไม่สมแก่การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอากรณีนี้มาทยอยเล่าให้ฟังนะครับ ท่านจะได้ รู้ว่าเป็นประมาณไหนนะครับ